2025 เสียงคำรามแผ่วต่ำของเครื่องดีเซลคัมมิน ISC 8.3 กำลัง 600 แรงม้าแทรกเข้ามาในอากาศเย็นยามรุ่งสางขณะรถถังเบา M41A3 Walker Bulldog หมายเลข BUL 058 ค่อยๆเลี้ยวออกจากประตูโรงประกอบที่ค่ายกาวิละ ล้อสายพานเหล็กกดลงบนลานคอนกรีตเกิดประกายไฟเล็กๆ ท่ามกลางเงาไฟสปอตไลท์ที่สะท้อนลายพราง Desert Jungle Pixel ใหม่รอบตัวถังใครจะเชื่อว่ารถถังรุ่นยุคสงครามเย็นน้ำหนักไม่ถึง 25 ตันคันนี้เคยถูกปลดเก็บให้กลายเป็นของโชว์ แต่ปี 2025 มันกลับวิ่งปราดเปรียว และอัดแน่นเทคโนโลยีไม่แพ้ยานเกราะสมัยใหม่หลังผ่านโครงการ Bulldog Reborn 5.0 ที่ผลักดันโดยกรมสรรพาวุธและสถาบันเทคโนโลยีกลาโหมไทย ห้องเครื่องคือจุดเปลี่ยนเครื่องยนต์เบนซินคอนติเนนตัล AOS 895-3 ต้นแท้ถูกถอดออกยกให้พิพิธภัณฑ์ จากนั้นวิศวกรไทยติดตั้งคัมมินดีเซลเทอร์โบพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์คู่ ทำแรงบิดเพิ่ม 110%แต่ประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเดิม 1 เท่าตัว เกียร์อัตโนมัติอลิสัน X205B รับกำลังได้เนียนจนรถเร่ง0-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 7 วินาทีการทดสอบบนทางดำเชียงใหม่ลำปางเผยอุณหภูมิน้ำไม่เกิน 95 องศาเซลเซียส แม้ลากรอบเครื่องเกือบชั่วโมงเต็ม ส่วนช่วงล่าง torsion bar เดิมเสริมโช้คไฮโดรนิวแมติกจูนละเอียดทำให้ปืนคมศูนย์เล็งแม้รถกระแทกหลุมดินแดงอีสานด้วยความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปืนใหญ่ 76 มิลลิเมตร M32A1 ยังอยู่ครบเพื่อรักษาเสน่ห์คลาสสิก แต่หลอดลำกล้องเคลือบเซรามิกใหม่ลดการสึกหรอ พร้อมติดปลอกหุ้มลดการคดงอเพราะอุณหภูมิ กล้องเล็งพลปืนถูกอัปเกรดเป็น OLED ขนาด 8 นิ้วรับภาพจากกล้องความร้อน Gen 3 1280 x 1024 พิกเซล และเลเซอร์วัดระยะ 4 กิโลเมตรซอฟต์แวร์ยิง เช่าพรายา AI บนบอร์ด NVIDIA Jetson Orin Nano คำนวณบอลลิสติกใน 0.9 วินาทีพลปืนแค่ลากนิ้วบนหน้าจอระบบก็หมุนป้อมและตั้งมุมยิงให้อัตโนมัติ ระหว่างการยิงทดสอบกลางคืนที่เขายายเที่ยง กระสุน APF SDST เจาะเพลทเหล็ก 40 มิลลิเมตรที่ 1,700 เมตร ได้ 4 นัดติดขณะรถวิ่ง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะโครงสร้างบางทีมพัฒนาเลือกเสริมเกราะคอมโพสิตการูด้าไลท์หนา 25 มิลลิเมตรเฉพาะหน้ารถและวงแหวนป้อม เพิ่มน้ำหนักเพียง 450 กิโลกรัม แต่ต้านกระสุนเจาะเกราะ 14.5 มิลลิเมตรได้เต็มดอกท้ายรถติดตะแกรงกัน RPG 7 ระบบปลดเร็ว เพื่อถอดเมื่อต้องขนส่งทางราง ห้องเครื่องเพิ่มสปริงเกอร์ NOVEC 1230 ตอบสนองใน 0.2 วินาที หากเซ็นเซอร์ตรวจเปลวไฟเกินเกณฑ์ และมีชุดแบตเตอรี่LiFePO 4 ขนาด 45 กิโลวัตต์ชั่วโมง ช่วยให้ Walker Bulldog เคลื่อนตัวเงียบ 3 กิโลเมตรสำหรับภารกิจซุ่มยิงยามค่ำ ไฮไลท์คือระบบเชื่อมเครือข่าย Tiger Mesh เสาไฟเบอร์สูง 1 เมตร ด้านท้ายรับส่งLoRa และ 5GSA ภาพโดรน Scout B ที่พับเก็บใต้ฝากระโปรงป้อมมาจาก stream ลงแท็บเล็ตผู้บังคับการแบบ 4K สัญลักษณ์เพื่อนศัตรูแสดงบนแผนที่ 3D ไททอโปหากลากกรอบเป้าลงบนจอ AI จะคำนวณมุมยิงแล้วสั่งปืนกล 12.7 มิลลิเมตรบนแท่น RWS หมุนประกบทันทีวงรอบจากพบจนปราบภัยต่ำกว่า 5 วินาทีในการฝึกคอบราทอง 2025 ที่โคราชรถบูลด็อกชุดนำร่องแสดงการสื่อสารกับ VT4 และ Black Widow Spider แบบเรียลไทม์จนคณะผู้สังเกตการณ์อินโดนีเซียทึ่ง ภายนอกคลาสสิกแต่ภายในคือยุคใหม่ เบาะเจล2ชั้น ปรับไฟฟ้าดูดแรงสั่น แผงควบคุมแทนสวิตช์โลหะด้วยจอสัมผัสภาษาไทยเต็มรูปแบบ ระบบ Measure Eye วิเคราะห์เสียงสั่นเฟืองเกียร์ ถ้าค่าพุ่งเกินครึ่ง limit จะส่งแจ้งเตือนเข้าไลน์กรุ๊ปช่างซ่อมทันที ระยะ MTBF พุ่งจาก 340 ชั่วโมงเดิมเป็น 620 ชั่วโมงลด downtime ฝึกเกือบครึ่งส่วนค่าซ่อมเฉลี่ยต่อคันต่อปีดิ่งลง 22%เพราะอะไหล่หลักสร้างในนิคมอมตะไม่ต้องรอ import ภารกิจช่วยเหลือประชาชนถูกออกแบบมาเต็ม ห้องท้ายรถติดชุด generator 7 กิโลวัตต์จ่ายไฟให้เครื่องสูบน้ำหรือไฟส่องสว่างภาคสนาม วินไฟฟ้า 10 ตันหน้ารถดึงซากรถออกจากเส้นทางระหว่างน้ำหลากชัยภูมิเมื่อเดือนพฤษภาคม ขณะที่โหมดกรองอากาศ Odor Control ลดกลิ่นน้ำเน่าให้ลูกเรือนั่งทำงานต่อเนื่อง 6 ชั่วโมงโดยไม่เวียนหัว ต้นทุนอัปเกรดเต็มระบบเปิดเผยที่ 1.4 ล้านดอลลาร์ต่อคันเพียง 1 ใน 5 ขององค์การซื้อ light tank นำเข้ารุ่นใหม่และ 88%ของเงินโครงการหมุนภายในประเทศ ตั้งแต่โรงกลึงลำพูนหล่อเพลาล้อไปจนถึงสตาร์ทอัพเซนเซอร์ MEMS เชียงใหม่ที่สำคัญนักศึกษาอาชีวะ 200 คนได้ฝึกงานจริงในสายประกอบทำให้ชั่วโมง OJT ไหลต่อสู่การจ้างงานถาวรกว่า 500 ตำแหน่ง ยามอาทิตย์ลับยอดเขา Walker Bulldog BUL 058 ดับเครื่องนายแสงทอง เงารถถังทาบลงบนพื้นคอนกรีตเหมือนเงาสัตว์ล่าเหยื่อ พลบังคับการยังคงอยู่หลังคาป้อม ยกนิ้วให้กล้องไลฟ์ก่อนกล่าวว่า เราไม่ได้แค่ฟื้นชีพรถถังเก่า แต่เปลี่ยนให้มันคิดยิงและช่วยชีวิตคนไทยได้ ประโยคนั้นสรุปทุกสิ่ง M41A3 Walker Bulldog 2025 คือหลักฐานว่าไทยสามารถจับเหล็กกล้าตำนานมาหลอมรวมกับสมองกลยุคดิจิทัล สร้างยานเกราะที่วิ่งไวยิงแม่น และเป็นมิตรต่อชุมชนในคราวเดียวอย่างสง่างาม